สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อแปลกใหม่อีกแล้วนะคะ หัวข้อแปลกใหม่ก็คืออะไรนะคะเอ่อเซ้นส์ของคุณนะคะ เซ้นส์ของคุณบอกว่าเขามาดีหรือมาร้าย เซ้นส์ของคุณบอกว่าเขามาดีหรือมาร้าย อันนี้ดูได้หมดทุกพลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณถามถึงใครก็ได้นะคะ บนโลกใบนี้ โอเค จะมีไพ่ให้เลือกสามกล่อง ไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลง ไปเริ่มกันเลย แล้วก็ขออภัยนะคะคนที่อยากดูคลิปต่อเนื่อง เพราะว่า เอ่อเมื่อวานลองตัดต่อแล้วค่ะ แต่มันไม่ได้ผลนะคะ <laughs> so sorry นะคะ ต้องรอวนไป ถ้าอยากดูคลิปต่อเนื่อง รบกวนให้ไปดูท่านอื่น ช่องอื่นได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ไล่นะคะ ก็เพื่อความสะดวกของคุณเนาะ เราจะไม่บังคับใคร ช่องนี้ออกแนวอินดี้นิดๆนะคะ ไม่ได้ว่าไม่ฟังเสียง request นะคะ ขอบคุณค่ะอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ดีๆ แล้วเป็นคำแนะนำที่ดี แล้วก็อนาคตคงจะได้เห็นคลิปต่อเนื่องกัน แต่ตอนนี้คงไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหมอทำหลายอย่างค่ะนะคะ ในงานของงานไอเดียนะคะ แล้วก็กำลังคิดทำงาน routine ในอนาคตก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะไปทำอะไรอีก <laughs> นะคะ แล้วก็ลำพังนะคะ งานส่วนตัวนะคะ ที่บ้านก็จะวุ่นวายตายแย่ <laughs> นะคะ เออ โอเคค่ะ เป็นงานคนอื่น งานเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานเพื่อสังคมในงานไอเดียนะคะ งาน inspiration นะคะ งาน talk อีกที่ยังไม่ได้คิดนะคะ โอ้มากมายก่ายกองนะคะ เป็นแนวสร้างสรรค์นะคะ เพื่อสังคม ก็ติดตามกันที่เดิมที่นี่เหมือนเดิมนั่นแหละ เรามีช่องเดียวนะคะ ไม่ได้ถ้าเป็นช่องอื่นนี่คือไม่ใช่หมอแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ไม่ช่องนี้ไม่มีการเรียอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ บอกไว้ก่อนนะ เผื่อคนเข้ามาใหม่จะไม่รู้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องอินกับพลังงานที่ไพ่ออกมามากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเป็น general เหมือนเดิมนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสาม deck ด้วยกันนะคะ มาดูทำสมาธินึกถึงคนที่คุณอยากจะรู้นะคะว่าเขามาดีหรือมาร้าย เซ้นส์ของคุณเป็นคนบอกนะคะ อันนี้สำคุณจะมีเซ้นส์หรือไม่มีไม่เป็นไรดูได้หมดนะคะ เพื่อความบันเทิง entertain นะคะ entertain นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะคะสปปลาวคนต่างประเทศต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทย แล้วก็ต่างชาติที่อยู่ในทั่วโลกนะคะ สวัสดีค่ะ say hi นะคะ good afternoon นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการดูคลิปนะคะ คนไทยในต่างแดนได้หมดเลยนะคะ มาติดตามกันเยอะๆนะคะ จะเป็นพระคุณมาก กรุณาถ้าเกิดว่าคลิปไหนนะคะ มีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามคลิปโฆษณานะคะ เป็นค่าครูให้กับหมอนะคะ และทางช่องโอเคค่ะ เงินที่ได้เราก็จะไปทำบุญส่วนหนึ่งนะคะ นะ ไม่ต้อง คุณก็จะได้บุญไปด้วยนะคะอืม จะเล็กน้อยแค่ไหนก็คือ สามารถทำได้นะคะไม่ต้องไม่ต้องรอให้แบบมันเยอะมากมายก่ายกองนะคะแต่ตอนนี้ ยังนะคะ <laughs> ยังไม่มีนะคะ <laughs> มีเมื่อไหร่แล้วก็จะส่วนหนึ่งเราต้องไปทำบุญอยู่แล้วนะคะเพราะปกติเป็นคนชอบ มีเวลาจะหาไปทำนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเน้นหนักคือไม่ค่อยมีเวลาไปไหนก็จะอยู่ที่บ้านมากกว่าก็ จะใช้ในการสวดมนต์นั่งสมาธิเท่านั้นเองนะคะสองกิจกรรมที่ทำ อยู่ อยู่เรื่อยๆนะคะถ้ามีโอกาสนะถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีโอกาสได้ทำก็ทำแล้วคุณก็อันนี้ไม่ห่วงหรอกนะคะเพราะมีหลายช่อง เขาก็แนะนำนะคะเขาก็แนะนำสายมูแบบนี้แหละนะคะคุณอยากทำทำได้นะคะถ้ารู้สึกว่าแก้ปัญหาไม่ได้รู้สึกเครียดกับปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเงินสิ่งแวดล้อมสังคม นู่นนั่นนี่นะคะในเรื่องของความคิดนะคะที่มันตีกันปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นทั้งกับเราแล้วก็กับ คนนำปัญหามาให้เราก็ลองนั่งสมาธิดูนะคะแต่ให้ผลดีก็คือ อย่างพี่ออมอย่างหมอเนี่ยทำไม่ตามสเต็ปนะ เขาบอกให้สวดมนต์ก่อนแล้วค่อยนั่งแล้วมันนี่บางทีบางบางวันก็จะนั่งเลยนะคะนั่งเลยแล้วก็ไม่สวดมนต์นะคะอันนี้ใครจะไปทำก็ได้นะเพราะมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้คุณมี ใช้ชีวิตแบบมีสติแล้วก็แบบ อะไรที่คุณคิดไม่ออกคุณจะคิดออก ปัญหาที่คุณแบบอยากรู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณจะได้รู้อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ <laughs> อันนี้หมอหมอตอนแรกหมอก็ไม่เชื่อหรอกตอนที่ก่อนจะนั่งนะ แต่พอนั่งแล้วไม่มีใครบอกนะคะไม่มีใครบอกนั่งเอง นั่งเองแบบลองนั่งดูแล้วพอนั่งครั้งแรกมันติดใจเพราะว่ามันสงบมากนะคะพอมันสงบมากเนี่ยมันไม่ได้ยินคือปกติเราใช้ชีวิตกับคนอื่นในสังคมเนี่ยมันวุ่นวายนะคะ คนนู้นพูดนี่พูดนี่แล้วแบบศีลห้าเราก็ไม่ครบใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอ่าการเหมือนเหมือน ก่อนนอนเนี่ยชำระล้างจิตใจที่สกปรกด้านมืดของเรา สักนิดหนึ่งโดยการแบบ พอนั่งสมาธิก็ไม่มีใครบอกอีกเช่นกันว่าคือแม่ก็บอกแค่ว่าเออไม่ให้นั่งเกินเที่ยงคืนเท่านั้นพอนั่งสมาธิเนี่ยมันทำให้เราหนึ่งเรามีสติใช่ไหมมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นนะอารมณ์อารมณ์เย็นขึ้นเวลาเราเป็นคนหัวร้อนหรือหงุดหงิดแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่ว่า เราจะ สิ่งหนึ่งที่ว่าเราจะเออ อะไรนะได้นะก็ก็คือแบบว่าอันนี้คิดเองนะก็คือแบบพอพุท หายใจเข้าพุทหายใจออกโธใช่ไหมแล้วก็เจริญอยู่ที่อยู่ที่จิตนะคะห้ามคิดวอกแวกเรื่องอื่นเนี่ยก็คือห้านาทีสิบนาทีเนี่ยในช่วงแรกที่ทำเนี่ยแล้วก็ ภาวนาจิตในการแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ คือนึกในใจว่าจะให้ใครบ้าง ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้บิดามารดา ให้คุณครูบาอาจารย์ ให้ผู้มีอุปการะคุณ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดานางฟ้าที่ปกป้องดูแลคุ้มครองเราเสร็จแล้วก็ สุดท้ายเลยก็ให้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่เราอยู่ อืม อ่า อย่าลืมเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจนี้ด้วยเถิดอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกัน คลิปที่หนึ่ง คลิปที่หนึ่ง กองที่หนึ่ง ก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สามกองการ์ด นี่คือกองที่หนึ่ง นะคะ นี่คือกองที่สอง นี่คือกองที่สาม อ่า นะคะ นึกถึงคนที่คุณอยากถามนั่นแหละนะ มาดูกันว่า เส้นของคุณบอกว่าเขาเข้ามาดีหรือมาร้าย จะเป็น pick a card สั้นๆ เปิดแค่ไม่กี่ใบ เปิดแค่สี่ใบพอ The Fool คนแบบละอิสระชิวๆอะนะ เข้ามาหาคุณอะ อาจจะเป็นเด็กนะคะ อาจจะเป็นต๊อแต๊ะต๊อแต๊ะอยู่เด็กไหมเด็กไหมหกถ้วย สี่ไม้ว้า เขาเห็นคุณมีความมั่นคงทางด้านการงาน นะ เขาก็เลยเข้ามา เป็นไปได้เหมือนกัน หรือไม่ก็ เห็นคุณมีความสุข เห็นคุณแบบ เห็นชีวิตคุณดีๆอะไรเงี้ย เขาเข้ามานะคะ อีกใบสุดท้าย ดูดิ แล้วเดี๋ยวจะบอกเรื่องอื่นให้นะคะ เขาเห็นคุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ อ่ะ สามถ้วย โอเค ชัดเจน เขามองเห็นคุณเป็นคนสนุกสนาน ร่าเริง เพราะว่ามีสามถ้วยนะคะ มีสามถ้วย อ่ะ ให้ดู สามถ้วย หกถ้วย มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงาน หรือจิตใจคุณอาจจะเป็นคนที่นิ่ง เป็น เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนมีวุฒิภาวะแล้วทางอารมณ์นะ แล้วก็มีความสุขจังเลย เขาสงสัย เขาเลยอยากเข้ามา ดูคุณนะคะ เป็น The Fool ทำไมคุณมีอิสระแล้วทำไมคุณมีความสุขทั้งๆที่ คุณทำงานอะไร คือ เมื่อไม่กี่วันนี้หมอมีประสบการณ์จาก เพื่อนใน TikTok ท่านหนึ่งนะคะ ขอไม่เอ่ยชื่อ เขาเข้ามาเป็นเพื่อน นะคะ แล้วก็ขอไลน์ไปนะ ขอไลน์ไปได้วันสองวัน แต่ว่าเราคุยกันเหมือนเพื่อนเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรนอกในอะไรทั้งสิ้น คุยเป็นเพื่อน แล้วก็แบบเขาไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน แต่สิ่งที่เขาอยากรู้ สิ่งที่เขาอยากรู้ คุณรู้ไหม เขาอยากรู้อะไรรู้ป่ะ คำถามของเขา ที่ เราเวลาเราคุยกับคนเนี่ย เวลาเราคุยกับใครพยายามสังเกตสิ่งที่เขาต้องการน่ะ เขาจะพูดออกมา เขาจะถามเรา นั่นแสดง คือจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนจะพูดทุกสิ่งที่เขาคิดหรอก แต่บางคนเท่านั้นนะคะ บางคนเราจะสังเกตว่าเขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาก็จะอยาก เหมือนเขากังวลเรื่องอะไร เขาก็จะถามเราเรื่องนั้นแหละ พอเขาถามเราออกมา เราจะรู้เลยว่าเขา อ๋อ เขากังวลเรื่องนี้เหรอ อะไรเงี้ย อืม เขาอยากรู้ว่าทำไม เราว่างงาน งานเราไม่มีงานประจำอะไรเงี้ย แล้วแบบเราเอาเงินมาจากไหน อะไรเงี้ย เออ เราอยู่ได้ยังไง ใคร support เรา <laughs> อะไรแบบ เนี่ยนะคะ มี อันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ นี่ก็เฉกเช่นเดียวกัน คล้ายๆคนกองนี้ คนที่เข้ามาหาคุณ คุณมี sense ว่าเขาเนี่ย อยากรู้ว่าทำไมคุณถึงมีความสุข อยากรู้ว่าทำไมคุณทำ ทำยังไงที่